เอ้ยระวัง อร่อยมากเลย เออมาอร่อยไหมต้องสี่สิบบาทแล้วทำไมในนี้มันแปดสิบบาทอ่ะ
ไหน ฮะ
เนี่ยอะไรวะแม่เนี่ย
ก็นี่ไง
เอาเปล่า
คืออะไร
เบิร์นไฟ
ชูโทโร่เอามาดิ เออมาลองดูดิเท่าไหร่วะเนี่ย
เอ่อแปดสิบ
ฮะ ให้อยู่เรากิน มันดูไหนแปดสิบวะ
มันเป็นถุง
เฮ้ยเอาอย่างนี้มากินดีกว่าสี่สิบบาท ดูชิมป่ะเนี่ย
ชิมดิ
กินเลยแล้วมันจิ้มเหรอซอสอ่ะ เฮ้ยซอสอันไหนวะแม่เขาบอกเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยอันนี้มากกว่า
นี่วะ
กินอยู่แท้ๆป่ะ
ใช่ใช่
แล้วเนี่ยอะไร แล้ววาซาบิมันต้องใส่อะไรอ้าวแล้ววาซาบิอยู่ไหน
สายพาน
ฮะ แล้ววาซาบิอยู่ไหน
เออ
แล้ววาซาบิอยู่ไหน
เดี๋ยววาซาบิมา
นี่มันชาไม่ใช่เหรอ ชาเขียวแล้ววาซาบิอยู่ไหน นี่มันขิงดอง เนี่ย แล้วขิงดองอยู่ใส่ไหน
ขอไปเอาน้
เออ ทำเองนะมั้งทำเองหน้ากากไม่ใส่ ไอ้แม่แล้วมันวาซาบิมันอยู่ไหนอะ
เขาบอกมันจะมาตามสายพานอ่ะ
ของวาซาบิอะนะ
อืม
ไหนวะ ที่ไหนวาซาบิไปเอาที่ไหนวะ
ำใครจะสั่งแซลมอนแล้วมันก็มา ใครเอาแซลมอน แซลมอน
แม่พริกแดง
เอาเหรอคุณเอาเหรอ คุณจะเอาเหรอ
ทำไมไม่หยิบมา มันมาถามมันไปที่ไหน
เดี๋ยวมาใหม่
เอา
เขาจะเอากุ้งแดงใช่ไหมเดี๋ยวหยิบให้
ไม่ต้องแล้วไม่เอาอูนางินี่ไง
อุนางิไม่เอา พ่อเหรอ เอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปลาไหลอะไรไม่เอา
โอตาเต้
โอตาเตะ
ไม่เอา ไม่เอา
อาจิ
หอยโอตาเตะหอยไม่เอา กุ้งย่างซอสไม่เอา
แซลมอน
เออเอาซอสอันนี้เหมือนซอสเหรอเนี่ย เนี่ย ก็ดิมเลย มันซอสอะไร
อืม